Clear minions in middle lane. Clear minions in middle lane.
Your tower has been destroyed. Enemy has been defeated. You have been defeated.
เนี่ยไม่เสถียรอีกแล้วอือหือ
Double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
Retreat.
โอ้โห
You have been defeated.
Keep an eye on Slayer. Keep an eye on Slayer.
ถ้างั้นก็ต้องพัก stream ก่อนอะ
Rally! Rally! Clear minions in Slayer lane. Rally!
Here comes the top one percent.
Keep an eye on the tower.
งั้นรอผมเปลี่ยนอะไรก่อนแล้วกัน
Rally! Kratos has fallen into the abyss.
ไม่ชอบเลยอะโอ้
Double kill. You have been defeated. Triple kill. Enemy double kill. Aced.
ไหวอยู่แต่ว่า คือเน็ตเน็ตเกมผมมาไหวแต่ว่าเหมือนแบบเน็ต stream มันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้โอเคยังอ่ะ stream โอเคหรือยังอ่ะ แต่ว่ารอบนี้จะไม่หลุดนะ ขอให้ไม่หลุด ตามใจเยย ทอด หยาดทิพย์ กดห้าไหม กดห้าไหม คือผมไม่มีปัญหาหรอกเกมอ่ะคือดึงมันดึงเน็ตได้อยู่ ติดขัดขัดยังไงอ่ะมัน ผมดูโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก็ไม่เป็นนะ มันหายยังอ่ะหรือยังไม่หายอ่ะ ลองลอง ลองปิดเออยังไงอ่ะได้แล้วได้แล้วเหรอ นายปีศาจเพื่อเริ่มทีจากเกมที่ละ แป๊บนึงนะ อ่าเดี๋ยว คำขอเข้าร่วม แป๊บนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ อ่ะหาก่อน เดี๋ยวทิปโอเค น่ะหมุนเก่ง เน็ตหมุนเก่ง แทมไปไหนนี่ไม่เห็นนานแล้วสวัสดีครับคุณเอเวอรีนสวัสดีคนดูทั้งห้าท่านด้วยนะครับผมเน็ตค่อนข้างติดติดขัดขัดเนาะผมไม่รู้ว่าเป็นโปรแกรมหรือเป็นอะไรอ่ะเน็ตผมก็แรงนะ แต่ดูสงสัยต้องหาต้องหาวิธีเปลี่ยนโปรแกรม stream แล้วต้องไปหาโปรแกรมแอปอื่น ดูท่าจะไม่ไหวรอบนี้เดี๋ยวพี่ก็ลืม add หนูเป็นเพื่อนอ่ะเอาก็ add แล้วไง ก็ใช่ add แล้วรูปโปรไฟล์อลิสเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว ผม add ไปแล้ว แรงโกใช่ถูกต้องแล้ว ผม add แล้วผม add ไปแล้วก็นี่ไง ต้องเอออ่าต้องเข้าใหม่อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อ ผมกดเข้าไปแล้ว น่ะเน็ตหมุนอีกแล้วเหมือนรู้ว่ากูจะกำลังทำอะไรสักอย่างเน็ตหมุนเก่งเน็ตหมุนหมุนเก่งเจง พี่เปิดไมค์ในเกมได้ไหมไม่รู้ว่าจะเปิดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันไม่รู้ว่าไมค์ stream จะดับเปล่าอ่ะ เนี่ยผม add แล้วเนี่ยคนเนี้ย add แล้วเนี่ยกดแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเพิ่มแล้ว คำถอถูกส่งไปแล้ว ดีคิดถึงแถมแหละ พร้อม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  พร้อมทุกอย่างยกเว้น stream สะดุด <laughs> พร้อมทุกอย่างยกเว้น stream สะดุด <laughs> แย่สุดๆเลยอ่ะ ก็ไม่ ไม่มีใครกากทั้งนั้น
It's your turn to ban.
ไม่ได้มองใครกากเลย เฮ้ยโอ้ย stream ลื่นหรือยังอ่ะ ไม่รู้ว่าลื่นไหมด้วย
Opponent's turn to ban. Your team's turn to ban.
จูเนียร์พี่หลับเหรอ ไม่ ยัง
To ban. Your team's turn to pick. Opponent's turn to pick.
พรุ่งนี้เล่นด้วยนะ แต่ก็ต้องดูก่อนเนาะเพราะผมเลิกงานกี่โมง เริ่มงานเช้าอ่ะ ผมก็เลิกดึกเหมือนเดิมอ่ะ เช้าเช้ากลางๆที่เที่ยงแหละประมาณเริ่มงานเที่ยง ว่าแต่พรุ่งนี้พี่ stream กี่โมงเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
Your team's turn to
เรียกว่าไม่แน่ใจดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ stream เวลาจริงๆตอนไหนอ่ะ ทำงานผมก็ไม่ได้เลิกเป๊ะตามเวลานะ
Opponent's turn to pick.
เออ fighter เหรอ หรือถ้าจะเป็นต้องเป็นนอนโอเมลนอน เดี๋ยวเหมือนเมื่อวานเมื่อวานผมนักสต็อกของผมทำงานสิบสี่ชั่วโมงคุณจะไม่ให้ผมพักเลยเหรอ ผมทำงานตั้งสิบสี่ชั่วโมงผมจะไม่ได้พักเลยเหรอแล้วถ้าผม stream ต่ออีกสักประมาณห้าชั่วโมงผมก็ต้องทำงานบ่ายโมงอีกเหมือนเดิมหรอ ผมก็ตายนะสิคุณเทพ อ่า เซตของเหรอ ไม่ใช่ป่าแล้วรอบนี้ ต้องเป็นของชิ้นนี้
Opponent's turn to pick.
ผมก็ตายผมยังเป็นคนอยู่นะ ผมยังเป็นมนุษย์ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งอยู่ วันเวลาที่ stream หรอ จะกำหนดยังไงดีอ่ะมันกำหนดไม่ค่อยได้อ่ะเพราะว่าเวลาเริ่ม stream โปรแกรมมันทำการ stream ทันทีอ่ะมันไม่มีการบอกเวลามา แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นทุกโปรแกรมด้วยนะ ส่อง TikTok ญี่ปุ่นมาเด็ดมากเดี๋ยว อารมณ์มันขึ้น เกี่ยวอะไรกันนี่ มันเกี่ยวอะไรกัน
Ten seconds remaining.
น่าจะเป็นจริงๆก็ไม่น่าจะเกี่ยวที่โปรแกรมด้วยแหละ อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเอ่อเวอร์ชั่นของ เวอร์ชันของ Android เนาะ เพราะบางทีอ่ะเวอร์ชันอาจจะไม่รับเรารับรองพวกโปรแกรมพวกอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ แล้วโปรแกรมอาจจะไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามา มันก็เลยทำให้มีการที่แบบว่ามีปัญหาของเรื่องเน็ตเรื่องการ stream หลุดบ้าง พี่หนูก็มีงานด้วยนะ คืองานแอดมินไง ใจเย็นๆ ผมไม่ได้ทำงานแค่แบบว่า stream แล้วก็ทำงานนะ ผมก็ต้องมีอย่างอื่นต้องทำด้วย เงินอะไรเอ่ยเรียนอะไรเอ่ยถ้าผมเรียนเปิดเทอมไป ผมก็ไม่ได้มีเวลา stream บ่อยแล้วนะ ผมก็อาจจะ stream อาทิตย์ละสองสามครั้ง ใช่พี่อัดไว้ก่อนเผื่อลืม stream โอเคหรือยังอ่ะ เช็คให้หน่อย
Welcome to Arena of Valor. Get ready.
จะเปิดได้ไหมลองดิ ฮัลโหลได้ยินปะ ทั้งใน stream แล้วก็ ดับหรอ ไม่ stream ก็จะหลุด